ไปห้างมาสินะ
ใช่ค่ะแม่
ไปซื้อแหวนมาใช่ไหม
หนูไม่ได้ไปซื้อมานะคะแม่
ไม่ซื้อยังไงฉันเห็นเต็มตาว่าเธอยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์นั้นตั้งนาน
หนูไม่ได้ซื้อจริงๆนะคะแม่
เอามือมาดูสิ เธอไม่กล้าให้ฉันดูเพราะเธอมีพิรุธ
แม่เป็นอะไรคะเนี่ย หนูไม่ได้ซื้อจริงๆนะคะ แม่ดูสิคะ แม่ซื้อแหวนวงนี้กลับมาได้ไงคะเนี่ย หนูไปยืนดูมาตั้งนาน แต่ว่าเสียดายเงินก็เลยไม่ได้ซื้อ แหวนวงเนี้ยมันราคาแพงมากเลยนะคะแม่
ใช่ แพงมาก ฉันไม่คิดจะให้เธอฟรีๆหรอกนะ ฉันจะคิดบัญชีกับเธอ ตามมา ตอนเธอแต่งงานกับลูกชายฉัน ฉันเสียค่าสินสอดไปสามหมื่น เธอต้องอยู่เป็นเพื่อนฉันห้าสิบปี เฉลี่ยวันหนึ่งก็ไม่ถึงสองบาท เธอคลอดหลานชายหลานสาวให้ฉันอย่างละคน ต่อไปถ้าฉันแก่ตัวลง เธอจะต้องคอยเลี้ยงดูฉัน แล้วถ้าฉันเจ็บไข้ได้ป่วย เธอจะต้องคอยดูแลฉัน ปรนนิบัติรับใช้ฉัน
นั่นมันก็เป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้วค่ะแม่
ไม่เพียงเท่านั้น เธอแต่งงานเข้าบ้านฉัน สิ่งที่เธอสมควรทำอีกสิ่งก็คือ การเป็นลูกสาวฉัน แล้วถ้าแม่จะซื้อแหวนให้ลูกสาวสักวง มันก็ไม่แพงใช่ไหม แล้วต่อไปนะ อยากได้อะไร อยากซื้ออะไร หนูก็ซื้อเองได้เลย ไม่ต้องประหยัด จะให้แม่เดินตามไปซื้อให้ทุกที่ มันก็ไม่ไหวแล้ว แม่แก่แล้วนะ
ค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากนะคะ
เวลาที่เธอออกไปนอกบ้าน เธอได้แต่งตัวสวยๆ มีข้าวของมีค่าติดตัว มันก็จะเป็นหน้าเป็นตาของแม่นะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากๆนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วต่อไป แม่จะรักหนู ให้เหมือนที่แม่รักลูกสาวแท้ๆของตัวเอง
หนูก็จะรักแม่ให้เหมือนกับแม่แท้ๆของหนูเหมือนกันค่ะ
อยากจะกอดแม่ไหม ขอบใจนะ ที่มาเป็นลูกสาวแท้ๆของแม่
แม่ แม่จะบ้วนน้ำทิ้งทำไมอ่ะ หนูไม่ไหวแล้วนะแม่ แม่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์มากี่ปีอ่ะแม่ไม่ยอมหายสักทีอ่ะ แม่รู้ไหม เป็นเพราะแม่ หนูต้องเลิกกับแฟนอ่ะ แทนหนูต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่อีก แม่รู้ไหม ว่าตอนเนี้ย หนูมันตกนรกทั้งเป็น
น้อง ทำไมถึงพูดกับแม่แบบนี้ล่ะ พูดกับท่านดีๆสิ
คุณไม่รู้อะไรอย่ามาพูดดีกว่า คุณไม่รู้หรอกว่าฉันต้องเจออะไรมาบ้างอะ ถ้าคุณไม่รู้คุณก็เงียบไปเถอะ
พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าน้องเจออะไรมาบ้าง แต่พี่อยากถามน้อง ว่าตอนที่น้องยังเป็นเด็ก แม่ของน้องเคยทำแบบนี้กับน้องหรือเปล่า ตอนนี้แม่ของน้องก็อายุมากแล้ว พี่ว่า น้องควรจะค่อยๆคุยกับแกนะ ไม่ใช่ตะคอกแกแบบนี้
มันเทียบกันไม่ได้หรอก เด็กอะ ยิ่งโตยิ่งรู้ความ แต่แม่ ป่วยแบบนี้ไม่หายสักที ฉันดูแลเขาจนท้อหมดแล้วเนี่ย
คุณกินข้าวมาหรือยัง มีกล้วยด้วย คงจะอร่อยน่าดูนะ
ใช่ครับคุณป้า กล้วยเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ
แม่ ถ้าแม่ยังเป็นแบบเนี้ยหนูจะไม่สนใจแม่แล้วนะ
ป้าจะไปซื้อกล้วย เมื่อตอนเด็กๆนะ ลูกสาวป้านะ เขาชอบกินกล้วยมากเลยนะ
น้องได้ยินไหม ขนาดแม่น้องป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ เขาลืมทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่แม่เขาก็ไม่เคยลืมเลยนะ ว่าน้องชอบกินอะไร
แม่ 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 แล้วแม่จะไปไหนคะ แม่ แม่จะไปไหนอะ แม่ แม่ พี่คะ
อ้าวน้อง สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ วันนี้แอนมาขอโทษพี่ที่เมื่อวานเสียมารยาทกับพี่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ พี่เข้าใจความรู้สึกของน้องดี เพราะพี่ก็เจอเหตุการณ์ไม่ต่างจากน้อง แม่พี่เองก็ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่พี่ก็ดูแลท่านเป็นอย่างดีเลยนะ เพราะฉะนั้นพี่เข้าใจความรู้สึกของน้องดี
แอนขอบคุณพี่มากนะคะ ที่พูดเตือนสติแอน แอนเข้าใจแล้วค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอกครับ แต่พี่อยากให้น้องจำไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งแม่น้องทำให้น้องต้องโมโหอีก พี่อยากให้น้องจงระลึกไว้ว่า ตอนที่น้องยังเป็นเด็กเนี่ย ใครกันที่คอยเช็ดฉี่ เช็ดอึให้น้อง โดยที่ท่านไม่รังเกียจเลยแม้แต่นิด และแถมท่านยังเลี้ยงเราจนเติบใหญ่อีกนะ วันหนึ่งถ้าท่านล้มป่วย จนท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ถึงวันนั้นแหละ ที่เราจะต้องดูแลท่าน เหมือนที่ท่านดูแลเราตอนเป็นเด็กไง น้องว่าพี่พูดถูกไหม
แอนเข้าใจแล้วค่ะ แอนขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เตือนสติแอน งั้นแอนขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ ไปค่ะแม่ กลับบ้านกัน
พอดีว่าผมอยากได้เบนซ์ซีสองเก้าศูนย์ตัวท็อปอะครับ พี่พอจะหาถูกๆให้ผมได้ไหมครับ
จะไปหาอะไรอีกไตรหยงสองวันก่อน แกเพิ่งนำรถนั้นเข้ามาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่ ผมเพิ่งนำเข้ามาได้สองสามวันเอง สภาพผมไปตรวจสอบมาละ แกะกล่องใหม่ใช้งานได้ดีเลย
งั้นก็ดีเลยสิครับ
หยง ไตรอ่ะ ก็เหมือนเป็นพี่น้องเรา แกลองดูซิว่าให้ราคาเขาได้สักเท่าไหร่
โหยพี่ ดูพี่พูดสิ ผมอะไม่เอากำไรน้องเขาหรอก ผมมาได้มาสามล้าน ผมก็ขายน้องเขาสามล้าน
จริงเหรอครับพี่ ขอบคุณพี่มากนะครับ งั้นผมขอ พี่โชคพี่หยงครับ เรื่องซื้อรถมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ งั้นผมขอกลับไปคิดดูอีกทีได้ไหมครับ
ได้ แกลองไปคิดดูแล้วกัน
งั้นถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับมาใหม่นะครับ
นี่ครับ
พี่นิก เมื่อกี้พี่ห้ามผมทำไมเนี่ย
เฮ้ย นี่มึงโง่หรือเปล่าวะ รถเบนซ์ ซี สองห้าศูนย์ตัวท็อปอ่ะเขาขายกันตามท้องตลาดสามล้านหกนะเว้ย แต่พี่เขาขายให้มึงแค่สามล้านอ่ะ กูว่านะเว้ย รถมันมีปัญหาแน่ๆ
เออวะทำไมผมคิดไม่ได้วะ แม่งผมอุตส่าห์ไว้ใจสองคนนั้น แต่สองคนนั้นน่ะมันหลอกผม
ก็ใช่ไง จะซื้อรถทั้งทีอ่ะ มันไม่ง่ายนะเว้ย งั้นเอางี้ กูมีญาติที่ทำธุรกิจเต็นท์รถเหมือนกัน เป็นรถนำเข้านะเว้ยเขานำเข้าเองเลย รับรองไม่มีปัญหาแน่
ต้องงี้สิพี่ เรื่องแบบเนี้ยมันต้องถามคนรู้จริง ดีนะ วันนี้ผมพาพี่มาด้วยเนี่ย ไปะ
ว่าไงไตร
พี่โชคครับ รถที่เราคุยไว้เมื่อสองวันก่อน ผมไม่เอาแล้วนะครับ พอดีว่าเพื่อนผมเขาก็ทำรถนำเข้าเหมือนกัน ผมเลยซื้อที่เพื่อนแล้วครับ
อ๋อ ได้ได้ได้ซื้อกับเพื่อนก็ดีแล้ว ถ้ามีอะไรก็โทรมาแล้วกัน
ครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเคโอเค
เออพี่โชค รถที่ไอ้ไตมันคุยไว้วันก่อนอะว่ามันจะเอาอะมันยังเอาอยู่หรือเปล่าผมจะได้จองไว้ให้มันเลย
ไม่เอาแล้วเพิ่งวางสายไปเมื่อกี้อ่ะเขาบอกซื้อกับเพื่อนแล้วถ้าแกขายได้ก็ขายออกไปเลยนะ
เออผู้ รถเนี้ย พี่นำเข้ามาสามล้าน งั้นพี่ขายสามล้านสองแล้วกัน
เฮ้ยขอบคุณมากๆเลยครับพี่พี่หยงเออใช่พี่เมื่อกี้มีลูกค้ามาเขาบอกว่าเขารู้จักพี่หยงกับพี่โชคด้วย ผมก็เลยลดให้เขาไปหนึ่งแสนบาทครับพี่
พูดถึงพี่ยงกับพี่โชค
ใช่ครับพี่ เหมือนจะชื่อไตไตอะไรนี่แหละครับพี่
ไอ้ไต้เนี่ยนะ เออ แล้ว มึงขายไปให้เขาเท่าไหร่
ตอนแรกอะผมจะขายไปสามล้านห้าครับพี่ แต่พอเขาพูดถึงพี่สองคนผมเลยขายไปสามล้านสี่ครับพี่ นี่นะพี่เขาบอกว่า พี่สองคนน่ะขายเขาอะถูกเกิน เขากลัวว่าสภาพรถอะจะไม่ดีแล้วก็ใช้งานไปอะจะมีปัญหาที่หลังด้วยพี่
โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว แล้วแต่มันเลยก็แล้วกัน <sighs> ไอ้ไตเอ้ยไอ้ไตต้องไปเสียค่าโง่ให้เขาอีกตั้งสี่แสน ไม่โง่ชิบหายแล้ว
อะไรของมันวะเนี่ยไอ้ไตรเอ้ย อ่ะที่รัก เงินในบัญชีเราเหลืออยู่เท่าไหร่อ่ะ
คุณจะเอาไปทำอะไร
พอดีพี่ฟู่ชวนพี่ทำธุรกิจขายส่งอ่ะ บอกว่าจะเอาผลไม้ไปขายในประเทศจีน พี่ว่าธุรกิจนี้ก็ไม่เร็วนะ อืมพี่ก็เลยอยากร่วมลงทุนกับเขาอ่ะ
คุณ คุณไม่รู้หนังสือ คุณเรียนไม่จบมัธยมต้นด้วยซ้ำ แล้วคุณจะไปลงทุนกับใครเขาได้
คุณอย่าเหมารวมกับเรื่องเรียนไม่จบสิ นี่มันคนละเรื่องกันนะ คุณพูดแบบนี้ คุณกำลังดูถูกผมอยู่นะ
ฉันไม่ได้จะดูถูกคุณ หรือว่าอะไรคุณ หรือคุณว่ามันไม่จริง คุณ คุณเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ฉันเองก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง เราสองคน เป็นครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรเกินตัวเลย คุณรู้ไหม ว่าฉันไม่ได้คาดหวังอะไรจากตัวคุณมากมายเลยนะ
งั้น พี่ขอลงทุนเล็กน้อยก่อน ตอนนี้ลูกเราก็ยังเด็ก พี่ก็ยังมีแรงทำงานอยู่ พี่อยากลองธุรกิจนี้ดูอ่ะ ธุรกิจขายส่งผลไม้ พี่ว่ามีอนาคตนะ
นี่ที่ฉันพูดคุณไม่เข้าใจอีกเหรอ คุณลองมองเพื่อนๆรอบตัวคุณดูสิ มีใครบ้างที่ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจ แล้วคุณลองมองเพื่อนๆรอบตัวฉันดูสิ มีใครบ้างที่ร่ำรวยจากการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นพี่อย่าเสี่ยงเลยดีกว่า พี่อะควรทำงานของพี่ให้เต็มที่ เราอะสู้คนอื่นเขาไม่ได้หรอกนะ
คุณพูดถูก ความจริงแล้วเราสู้ใครไม่ได้หรอก แต่ที่รัก คุณลืมไปเรื่องหนึ่งนะ บางทีคุณอาจจะมองเห็นสิ่งที่ผมกำลังจะทำเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ผมกลับมองว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกธุรกิจ คุณและผมต่างกังวลว่าธุรกิจจะขาดทุน แต่ก็เหมือนที่คุณว่าแหละ เราเป็นคนธรรมดา ต่อให้เราแพ้ เราก็ยังเป็นคนธรรมดา แต่ที่เรารู้ไหม โอกาสเนี้ยพี่ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ตอนนี้ลูกเราก็ยังเด็ก พี่เองก็ยังมีแรงที่จะทำงานอยู่ คุณให้โอกาสพี่ลองดูสักครั้งเถอะนะ
ค่ะ
พ่อ คนพวกนี้เหรอที่พ่อบอกหนูว่าเป็นเพื่อนรักของพ่ออะพ่อรู้ตัวบ้างไหมว่าตอนนี้เงินค่าเทอมที่ต้องให้หนูไปจ่ายยังไม่มีเลย นี่พ่อยังจะไปกินเหล้ากับคนพวกนั้นที่บอกว่าดีนักดีหนาอีกเหรอ พ่อ พ่อ นี่พ่อยังไม่รู้อีกเหรอว่าตอนนี้บ้านเราเป็นยังไงอยู่อ่ะ พ่อยังจะเอาเงินไปกินเหล้าอีกเหรอ เงินค่าเทอมหนูยังไม่มีจ่ายเลย พ่อยังจะไปกินเหล้าอีกเหรอ พ่อ พ่อ
เอานี่เงินค่าเทอมแก เดี๋ยวพ่อขอตัวไปนอนก่อนนะ แล้วแกเข้าห้องไปนอนได้แล้ว มานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
พ่อ หนูกลับมาแล้วค่ะ
อะไรนะ ขาดพี่ไปคนหนึ่งเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่รีบไป แหมขาดพี่ไปคนหนึ่งมันจะสนุกได้ไงล่ะ จริงป่ะ ก็พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่ งั้นเดี๋ยวแค่นี้นะ เดี๋ยวพี่รีบไป
พ่อ นี่พ่อจะเอาเงินไปกินเหล้าอีกแล้วเหรอ เราเพิ่งจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเองนะพ่อ ที่หนูอุตส่าห์ตั้งใจทำงานหาเงินให้พ่อใช้ ไม่ได้จะเอาให้พ่อไปกินเหล้าหรอกนะ
แกไม่เข้าใจเรื่องของผู้ใหญ่หรอก สักวันแกจะเข้าใจ
เออ เออพี่โฟ ทำไมพี่ดูซึมๆวะ
นั่นน่ะดิ ตั้งแต่เข้ามาเห็นนั่งซึมอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่เหนื่อยๆอะ
พวก เงินเนี้ย เป็นน้ำใจจากพวกเราสามคน แกเอาเงินนี้ไปรักษาพ่อแกเถอะ
พวกแกทำแบบเนี้ย มันจะดีเหรอวะ
เออนะ
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน
มามามาชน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 เออ
ไอ้โจน
ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ สะใจว่ะ
มันแรง ตลาดแถวบ้านฉันน่ะขายดี
เครียดทำไมมายิ้มแล้วเย้เดิน
อ่ะโจนอ่ะโจน
เมื่อวานนั้นพี่ฟูนะจะไปหาผม วันนี้ไม่เมาไม่เลิกนะเว้ย
มามามา
อืมซอสทำกับข้าวเยอะเลยวะ มากินกันหน่อย
เชี่ยว่ะ เฮ้ย
พี่โอ๊ต มีอะไรไม่สบายใจเปล่าพี่
มีเรื่องเครียดๆนิดหน่อยอะ หาเงินไม่พอจ่ายค่าเทอมลูกสาวเลยว่ะ
พี่โอ๊ต พวกเราสามคนน่ะ รู้เรื่องพี่หมดละ นี่เป็นเงินที่ พวกเรารวบรวมมา พี่เอาไปจ่ายค่าเทอมมาดูก่อนนะ พี่โอ๊ต เพื่อนอ่ะ เขาไม่ทิ้งกันเว้ย
มามามาชนมา เติมเหล้าให้พี่โอ๊ตหน่อยเราเติมเหล้าให้พี่โอ๊ตเลยมาโอ้โห อ่า แม่งเป็นร้านนี้อร่อยมากเลยเป็นไง โอ้ น้ำคมนี่หวานแท้มา
เอา นี่เงินค่าเทอมแก